สวัสดีค่ะ ซี ซี นะคะ ซี ซี Century Agency ค่ะ
สวัสดีค่ะ ทีน่าค่ะ รัติการจับใจนายนะคะ จากแบรนด์ Beautina by Tina ค่ะ
เริ่มค่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะปอเองนะคะ จากแบรนด์เอาใหม่ช้า หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะปอเองนะคะ จากแบรนด์เวล่าเซอร์จี by ดร oppame ค่ะ
ทุกคนครับ วันนี้เราจะมาทายใจคุณป้าข้างบ้านกันนะครับ ซึ่งเป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปจำนวน หนึ่งร้อย ท่าน ว่าพวกเขาจะเลือกคำตอบข้อไหนกันนะครับ
หนูจะตอบถูกไหม
เตรียมรางวัลค่ะ
คุณทีน่าเขาคือคู่แข่งของปอเว้ย
แปลว่า ซี ซี ไม่อยู่ในสายตา
ทำไมแรงอ่ะ
คุณทีน่าคือหน้าอกเขาแบบ <laughs> เดี๋ยวก่อนโปรโมทก่อน ไม่ร้ายเธอนะเอ๊ะ
เมื่อกี้ไม่ร้ายเออ
ไม่ร้ายเราเป็น
เลว
น่าจะเป็นยกกระชับค่ะ
ยกกระชับค่ะ
ยกกระชับค่ะ
เพราะว่าน่าจะกังวลเกี่ยวกับความหย่อนคล้อยแล้วก็ริ้วรอยค่ะ
คือยกกระชับอ่ะมันคือการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะอ่ะมันเยอะกว่าการทำตาทำจมูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทำทีเดียวเขามีความรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนเขาสวยขึ้น
ก็สี่สิบมันเหี่ยวไงค่ะเราต้องยกให้ตึงขึ้นมาใช่ไหม
พี่ว่าเราค่อนข้างบูลลี่คนอายุสี่สิบ
ไม่ใช่ ไม่เพราะว่าสี่สิบอะคือแบบว่าเราได้ใช้แบบประสบการณ์ชีวิตมามากแล้วอะไรอย่างนี้แบบเซลลูลงเซลลูไลท์ต่างๆตามร่างกายมันก็มีเราต้องดูดออก แล้วส่วนใบหน้าเราก็ต้องยกกระชับให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสาวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมก็คือยกกระชับเนี่ยมากที่สุดคือ ห้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับรองลงมาเนี่ยเท่ากันเลยก็คือในส่วนของตาและโครงหน้าและ
ค่ะ
นะครับ
อันสุดท้ายคือจมูก
ข้อที่ทุกคนตอบถูกหมดนะครับ ดังนั้น ซี ซี ไม่ต้องดีใจไป
โอเคค่ะ น่าจะเป็นประเทศไทยนะ
สี่สิบถึงหกสิบนะ
ใช่ น่าจะเป็นประเทศไทยค่ะ คือลูกค้าจะไม่ค่อยชอบอยากจะบิน ฉันสะดวกที่เมืองไทยมากกว่า
เกาหลี
เขาอายุสี่สิบอัพนะ
เขาสี่สิบอัพทำไมจะทำเกาหลีไม่ได้อะ
เกาหลีค่ะ คือเขามีเรื่องเด่นเรื่องดีเรื่องดังที่สุดหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการศัลยกรรม เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีฝันว่าจะต้องไปสวยที่เกาหลี เกาหลีค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะก็คือนะอยากไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีเนี่ยมากถึง เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อื ม
แล้วรองมาเป็นประเทศไทยคือ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนจีนกับซิมบับเวเนี่ยไม่มีเลย
ใช่เพราะว่าเราต้องทำที่ oppame ค่ะ
ซิมบับเวไม่ใช่คำตอบนะคะทุกคน
ไม่ต้องเสียใจ สองข้อที่ผ่านมากับสองคนนั้นน่ะเขาถูกหมดเลยนะฮะ
ใจร้าย
เขาเหรอฮะ
พี่เจมส์
ยากอะข้อเนี้ยเรื่องตัวเลขอะพอโง่เลยนะ
ขอกลางๆห้าแสนถึงเจ็ดแสน
ห้าแสนถึงเจ็ดแสนละกัน
น่าจะเป็นข้อสามค่ะไม่เกินเจ็ดแสน
มันมีด้วยเหรอข้อนี้
ห้าแสนถึงเจ็ดแสนห้าเขาน่าจะทำแบบ full option ตาก็ต้องมาจมูกก็ต้องมาหน้าก็ต้องกระชับคือกลับมาแล้วประมาณอายุสามสิบอะ
มันเป็นยอดเงินหรือว่าวงเงินที่ไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะเกินไป
ถ้าเกิดว่าอ่ะทำงานมาระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเงินเก็บสักประมาณอ่ะห้าแสนถึงเจ็ดแสนเนี่ยมันน่าจะสมเหตุสมผลในการที่แบบว่าเออคนที่บ้านไม่ด่า
คือตั้งงบไว้ไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น
อ่านี่พอตั้งส่งไว้ใช่ไหม
ได้แค่ขนตาเองอ่ะอ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
คนตาพอ แล้วก็รองลงมานะครับก็เป็น สองแสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสน นะครับแล้วก็และสุดท้ายคือ ห้าแสน ถึง
เจ็ด
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนห้าหมื่น
แสน
ห้า
ก็คือ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
แล้วก็น้อยสุดเลยก็คือเจ็ดแสนห้าขึ้น
นะครับ
แสนอ่ะหนึ่งข้อหายไปแล้วอ่ะ
ผิดหมดเลยตอนเนี้ย
เราก็เลยผิดเลยเราก็จะแพ้คุณทีน่าแหละ
เออ
เอาอย่างนี้ทุกคนเก็บตังค์อีกนิดนึง
เออ
ยังไม่เกินหกสิบแหละคงได้ไปต้องได้ไป เอากลางๆแล้วกันค่ะฤดูหนาวอืม
แต่ว่าพวกเขาคือผู้หญิงอายุสี่สิบขึ้นนะ
แต่ว่าเฮ้ย
ที่มันแกล้งอ่ะ
ระดับทีมงานบิวมากเลยอ่ะ
อย่าไปเชื่อพี่เจมมาก
โอ้ ฤดูหนาวค่ะ
หนาวค่ะปีใหม่ไงจะได้หน้าใหม่
น่าจะเป็นฤดูหนาวนะคะจะได้แบบเฟอร์ครบถ่ายรูปก่อนถูกต้องไหม
ก็หน้าหนาวเนี่ยมันมีหิมะสวยงามแล้วพกผ้าผู้ชายเห็นทีนึงว่าเราสวยแล้วโอป้า happy พาเราไปกินราเมน <laughs> ราเมน
ฤดูหนาวเป็นฤดูที่มีคนเลือกมากที่สุดครับถูกต้องครับ
เอ ออย่างน้อยก็ได้หนึ่งคอ
ก็คือเลือกมากถึงสามสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลินะครับแล้วก็อันดับสามเนี่ยก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง
ค่ะ อืม
ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีใครเลือกเลยคือฤดูร้อน
ฤดูร้อน
อ่า
จริงๆที่นู่นร้อนก็ไม่ได้ร้อนมากใช่ไม่ได้ร้อนเหมือนเมืองไทยทีมงานชอบแบบหลอกอ่ะเชื่อไม่ได้
ก็ไม่ได้ร้อนมาก
ลำยอนค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะตอบเนี่ยพี่ถามนิดนึง
เคยกินไว้
ฟูโกกีคืออะไร
ค่ะ
ให้เดาว่าโปโกกีคืออะไร
บูโคกีก็คือไอ้ที่มันแป้งขาวๆอะค่ะ
อ๋อต๊อกโบกีว่านั่นอะแป้งข้าวผัด
แล้วก็
อ๋อค่ะ
ทำไม
รู้จักข้อสามข้อเดียวเลย
<laughs> เพราะว่า
กินอยู่อย่างเดียว
<laughs>
น่าจะเป็นข้อสี่นะ
ซัมยอบซาน
สามยกสามใช่ใช่ค่ะ
ให้อิงจากกลุ่มเป้าหมายเรานะไม่ใช่ตัวเอง
<laughs> อุ้ย
ตัวเอง
ลื ตัวอีกแล้ว
แต่ที่รู้จักเยอะที่สุดอะคือรามยอน <laughs> ชัวร์
ผู้ชายไปกิน
รามยอน ที่ไหนที่ห้อง
เปลี่ยนใหม่งั้นอะ
แล้วแต่เลย
ข้อหนึ่ง
อ่าบูโกกีนะครับเป็นคำตอบที่ผิดครับบูโกกีเนี่ยคืออันดับสุดท้ายเลย
ใช่ค่ะ อ้าว
ผิดมหันต์
ทำไมไม่กินผักอ่ะ
เดี๋ยวบุกกีไม่ใช่ผักมันคือซุปเนื้อ
คือเนื้อสุกเนื้อถูกต้องอีกแล้วนะฮะคือ สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ งงมากไปเกาหลีแต่คือจะไปกินรามยอน
เดา พอรู้จักแต่รามยอน
นะครับแล้วเราลงมาเนี่ยก็จะเป็นนะซัมยอกซันนะครับก็คือหมูสามชั้นนั่นเองหมูสามชั้นย่างนะแล้ว
ไม่รู้จัก
เออ
ก็อันดับที่สามเนี่ยก็จะเป็นทัคคบีนะครับอันดับที่สี่ก็คือบูโกกีซึ่งใกล้เคียงกันคือ
อ่ะ
สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์
บอกว่าลำยอนอ่ะผู้ชายจริงผู้หญิงกินเพราะว่าผู้ชาย
ถูกอีกแล้วถูกอีกแล้ว
โซจูได้ปะ
โจูเลยเหรอ
กินกับโซจูตามรอยซีรีส์
ข้อหนึ่งอีแทวอน ข้อสองเกาะนามิ ข้อสามโซลทาวเวอร์ข้อสี่บ้านคุณหมอที่ผ่าตัด
อุ้ย รู้เลยข้อนี้รู้เลย
ไม่ผิดแล้วนะเออรู้สึกเหมือนไม่ค่อยอยากแจกเลยอะ
ก่อนอามีไม่น่าไปหรอกบ้านคุณหมอไปทำไมเดี๋ยวเมียหมอมาอีกตบเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้อะก็โซทาวเวอร์ก็น่าจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งค่ะอีแทวอน
อันนี้ดัง แล้วก็ไปตื้อกันหน่อยนะ
ดีกว่า ใช่อีแทวอนดีกว่าเพราะว่าจะได้ผู้ชายก่อน
บ้านคุณหมอที่ผ่าตัด
ทำไม
ถ้าไปที่อื่นถ้าไปกับทัวร์อื่นอ่ะเขาพาไปไม่ได้นะแต่ไปกับเราอ่ะก็พาไปไม่ได้เหมือนกัน <laughs> แต่คิดว่าทุกคนน่าจะอยากไป
ใบ้ยังคะ
ตอบมาก่อนเดี๋ยวใบ้อะ
คิดว่าเป็นโซทาวเวอร์ก็ไปชมวิวถ่ายรูป สวยๆแลนด์มาร์คของเกาหลีอะไรประมาณนี้ปะ
ไปล็อกกุญแจ
แต่จริงๆตอบข้อนี้แหละพี่เจมส์หนูไม่ยอมโดนพี่เจมส์หรอกอีกแล้ว
เอ้ยแต่เขาอายุสี่สิบอัพนะ
<laughs> ตอบข้อนี้แหละ
อ่ะคิดดีๆเขาอายุสี่สิบขึ้น
โซทาวเวอร์อะโซทาวเวอร์ไปแบบคนแก่ไปนั่ง
ขา ขาสั้นเลยนะ
อย่างนี้เหรอ
อ่าไปล็อกกุญแจ
<laughs> ใช่ไหม
อ่ะคำตอบสุดท้ายคือ
โซทาวเวอร์ค่ะ
อ่ะเปลี่ยนใหม่นะคะ
ครับผม
น่าจะเป็นเกาะนามิปะ
ทำไมทำไม
ก็ธรรมชาติที่สุดแล้ว ก็เหมาะกับอายุวัยนี้
บ้านหมอผ่าตัดเนี่ยเป็น choice ที่คนเลือกน้อยที่สุด
โอ้ทำไมคะ
เกาะนามิเหรอ
อุ๊ยถูกต้องนะฮะคือเกาะนามิเนี่ย เลือกมากถึง สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
ทำไมรู้ไหม
เพราะว่าเขาแก่แล้ว
เราบูลลี่อ่ะ <laughs> เราบูลลี่คนอายุสี่สิบ
ไม่ ถ้าแบบว่าเออแบบนึกออกปะว่าแบบเออมาเหอะเกาะนามิไปดูธรรมชาติและสิ่งสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
เกาะนามิมีสิ่งหนึ่งที่คนอายุสี่สิบอัพชอบและอยากไปก็คือรูปปั้นของเบยองจุน
โหแต่มายอนจนแก่แล้วนะ จริงไหมอ่ะเราต้องไปดูผู้ชายที่แทวอนแล้วมันจะ happy
เราบูลลี่เราบูลลี่ ก็ลองมาเนี่ยคือโซลทาวเวอร์ สามสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีเทวอนเนี่ยเป็นอันดับสามก็คือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ และอันดับสุดท้ายเลยคือบ้านหมอนะครับ
โอเค
เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ไม่เป็นไรค่ะ กลุ่มคนอายุ สี่สิบถึงหกสิบ ได้ดูคลิปทีน่าคลิปนี้ เชื่อว่าทุกคนต้องอยากไปบ้านคุณหมอ
ใครอยากไปบ้านหมอเม้นเลยนะ
เม้นเลย
คุณทีน่าแรงเกินไปนะคะณจุดเนี้ยคุณทีน่าถือสืบประวัติหมอไงเขาเขาบอกว่าแต่งงานหรือยัง ติดต่อหมอค่ะคือบอกว่าเออการติดต่อหมอมันอายเว้ย
คือจริงๆกังวลหมดเลยอะตมก็กลัวนะ <laughs> โอ้ยยากอะข้อนี้ยากจริงๆ
บ้ายังคะ
คือถ้าเข้าเกาหลีไม่ได้ก็ทำศัลยกรรมไม่ได้ใช่ไหม ติดตม
น่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยค่ะ
ทำไมเอ่ย
เพราะว่าก็เวลาผ่าตัดก็ลูกค้าน่าจะกลัว
อ่า
แล้วก็ตื่นเต้นอะไรประมาณนี้
เอ้าก็ สี่สิบอะติดต่อมอเขาก็นึกว่าไปทำแรงงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เราอ่ะพี่บอกเลยเราชอบบูลลี่ชาวบ้าน
ไม่จริง
คือคำถามแรกที่ตอบผิดไปคือค่าใช้จ่าย มันน่าจะต้อง relate กัน
แต่เขาอายุสี่สิบอัพนะ
พี่เจมส์นี่มันครบสี่ข้อแล้วพี่เจมส์จะให้หนูตอบอะไรอีก
หนึ่งสอง
ให้เชื่อตัวเองนะอย่าไปเชื่อพี่เจ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ค่าใช้จ่ายค่ะ
แต่เขาอายุสี่สิบนะ
ค่ะนี่แหละข้อข้อนี้แหละ
อ่ะตอบสุดท้ายเลยนะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ติดตม
แต่เขาอายุสี่สิบแล้ว
พี่เจมส์พอแล้ว ชุกชอยแล้วค่ะ ทุกคนคะถ้าข้อนี้ไม่ถูกก็ปล่อยให้มันผิดไปเลยค่ะ
เชื่อมั่นในตัวเอง
ติดต่อมอ
ติดต่อมอโอเค
ล้อเลยล่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องฮะ
เย้
อันดับหนึ่งเนี่ยคือเรื่องความปลอดภัย สามสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ และรองมาคือเรื่องค่าใช้จ่าย
ไหนตม ไหน
เอาผิดเลยอ่ะ
อ่ะอันที่สามไหม
แล้วอันดับสาม ก็คือเรื่องไม่มีคนดูแลนะ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ และอันดับสุดท้ายคือตมเนี่ยเพียง
ค่ะ
สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
เราผิดอ่ะ
น้อยสุดเลย
เอง น้อย จริงๆคนวัย สี่สิบ อัพเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยติดเท่าไหร่
สำหรับทีน่าเองนะคะ ขอฝากแบรนด์ Beautina by Tina ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะคะ ใครอยากสัมผัสกับบรรยากาศการทำสวยที่เกาหลี ปรึกษาและ inbox เข้ามาเลยค่ะที่ Beautina by Tina ค่ะ
ยังไงก็ฝากแบรนด์ ซี ซี Century Agency ด้วยนะคะ รับปรึกษาศัลยกรรมเกาหลีที่ได้มาตรฐานค่ะ
ปอนะคะหรือว่า Porsche นะคะจากแบรนด์ Vela Surgery by ดร oppame นะคะใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะถึงแม้ว่าปอจะตอบผิดเยอะมากนะคะแล้วก็ปออาจจะบอกว่าเออสร้างศัตรูเป็นคุณทีน่าก็ตามนะคะปอก็ไม่แคร์เลยจ้ะขอบคุณค่ะ
oppame พร้อมดูแลทุกความสวย